ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ay Nine Story นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์แต่ เราต้องมาเรียน เดี๋ยวเราจะพาไปดู vlog วันหนึ่งว่าเราเรียนอะไรกันบ้างแล้วเราก็แบบทำอะไรกันบ้างในหนึ่งวันนะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าหอกันก่อนเพราะว่าอุปกรณ์ศิลปะของเราอยู่ที่หอหมดเลยนะคะ ของเสร็จแล้วนะทุกคน กำลังไปที่ตึกคณะ วันนี้โจทย์ที่อาจารย์ให้ทำก็คือดมกลิ่นแล้วก็วาดรูปวาดเส้นออกมาเป็นแบบความรู้สึกนะคะทุกคน
นี่นะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ามันคือกลิ่นอะไรนะคะ มึงดมยัง
ดมแล้ว
เหมือน กูยังไม่เปิดเลย
ลองลองดมเลย เนี่ยพอเราดมแล้วใช่ปะเราก็จะถ่ายทอดออกมาเป็นความรู้สึกพอเรารู้สึกปุ๊บเราก็จะวาดวาดลายเส้นออกมาเว้ย เออนั่นแหละคือแบบท้าทายเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ เริ่มวาดกันได้เลย
ใช้อันนี้เหรอ ถูกอันอ้าวเขาให้ใช้ E อ่ะ เขาให้ใช้ E เหรอ เขาให้ใช้อะไรก็ได้ไหมเหรอ เออเขาให้ใช้อะไรก็ได้ไหมเหรอ เออ ศิลปะ หรอ เหมือนโจ๊กมาเลยอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรดัง ก็คือตอนนี้นะคะเราก็วาดรูปเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จหรอกค่ะเป็นพักเที่ยงค่ะ เราก็เลยไปกินข้าวกันนะคะ
เพื่อนคนนี้ชื่ออาย
สวยสุดค่ะ
ก็นี่ เพื่อนคนนี้ชื่อต้า มึงบอกชื่อสิ มีน นี่แหละ
ใบเตยค่ะ
วุ้น ตอแหลมากเลยเธอชื่อ คนนี้ชื่อพดด้วง น่ารักมากแต่น้อยกว่าเรา คนนี้ชื่อต้า น่ารักเหมือนกันแต่น้อยกว่าเรา ส่วนแก๊งเราจะมีผู้ชายอยู่สองคนก็คือ บี เอ็ม บี เอ็ม คนนี้ชื่อ บี เอ็ม นะทุกคน ไอ้นี่คือพ่อของกลุ่มทนามพ่อสวัสดี คนสุดท้ายคือสโนไวท์ของกลุ่ม ชื่อบิว นะจ๊ะทุกคน โอ้ย ขอโทษ มาถึงแล้วนะทุกคนสถานที่กินข้าว
วันนี้นะคะโรงอาหารเราก็ไปเปิดนะคะเราเลยต้องมาฝากของไว้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ
ใช่แต่คือแบบ
นี่นะคะเพื่อนๆเราคนค่ะ
แต่แบบว่าบอกเลยว่าเซเว่นที่เนี่ยคือเล็กมาก คือ
คือมันไม่ค่ะ
เล็กเกินไปมุ้ยอ่ะ อืม
ของก็ไม่เยอะด้วยแล้วแบบ
เออ แล้วคนก็แบบแน่นมากทุกวัน
คนแน่นมากเนี่ยแค่กลุ่มของเราเข้าไปก็คือเต็ม
เออเพราะพวกเราเพราะว่าคนเยอะเหรอ ตูดใหญ่ ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยงครับ ฉันบอกเดี๋ยวค่อย
ใส่ใส่กล่องได้ปะ เอามึงไปใส่เอามึงไปใส่กล่องอ่ะ
อ่ะแป๊บนึง กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเรียนกันต่อนะครับทุกคน
ไม่อยากเรียนง่วงอยากนอน
แต่อาจารย์อยู่ข้างหลังนะ
อ๋อ อาจารย์
ทำใหม่ดิ แต่วิวแกก็ไม่สวยหรอกเพราะวิวมันไม่มีกู ใช่แต่พอวิวมันมีเธอ เธอก็สวย เอ้ยวิวก็สวยขึ้นมา ถึงห้องแล้วทุกคน คนก็กำลังเริ่มทำ นี่คือสภาพของคน ที่ไม่มีหัวจะคิดแล้วอะแบบ ไม่ไหวแล้วเพื่อน ใช่ไหม สภาพตอนนี้คือแบบ ไม่ไหวแล้วอะแบบ คิดไม่ออกว่าจะว่าอะไรต่อ เป็นไงบ้างเพื่อน เบื่อ สภาพคือไม่ไหวแล้ว เรียนกันเสร็จแล้วนะคะทุกคนตอน <laughs> เลิกกันน้อยมากตอนนี้ก็รีบกลับบ้านเดี๋ยวรถตู้หมด คือเดี๋ยวท้ายคลิปจะมาสรุปให้ฟังว่าโอเคทำไมเราต้องเรียนศิลปะพวกเราเรียนวิศวะเออทำไมเราต้องเรียนเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ท้ายคลิปนะคะทุกคน ก็คือที่มศิลปากรใช่ไหมคะที่เราจะเรียนวิศวะนี้ใช่ปะก็คือจะมีวิชาของรากศิลปะไม่เรียนวันไหนก็แล้วแต่แล้วแต่คณะนะ แต่ของเราอะสาขาเราอะคือเรียนวันเสาร์ซึ่งเป็นวิชารากศิลปะ จริงๆอ่ะมันมีตั้งสองตัวนะที่เรียนนะแต่คืออันนี้มันจะเป็นสำหรับวันเสาร์ใช่ปะ คือเราจะเรียนเกี่ยวกับว่าศิลปะคืออะไร แล้วเราก็จะเอาศิลปะมาประยุกต์กับเทคโนอาหารอย่างเช่นแบบเราจะออกผลิตภัณฑ์มาชิ้นหนึ่งเราก็ต้องคิดออกแบบดีไซน์ว่าโอเคเราจะออกมาเป็นรูปแบบไหน สมมติว่าเราจะแปรรูปไก่ไก่ชิ้นหนึ่งโอเคไก่ชิ้นหนึ่งเราจะออกมาเป็นรูปแบบไหน รสชาติกลิ่นมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้อ๋อแล้วก็สาขาเราจะมีอยู่สามสาขา ย่อยนะคะที่จะเรียนในปีสองก็คือจะมีพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูปแล้วก็รสสัมผัสซึ่ง รสสัมผัสเนี่ยใช้ศิลปะเยอะมาก อย่างเช่นแบบวันนี้ที่เราเรียนใช่ปะก็คือเราอะได้รับกลิ่นมาอันนึง เราก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรแต่เราอะ ต้องใช้ความรู้สึกวาดออกเป็นเส้นให้ได้ สมมติได้กลิ่นเปรี้ยวอันนี้คือเรื่องสมมติ สมมติได้กลิ่นเปรี้ยวนะเราก็ต้องอธิบาย เราก็ต้องวาดออกเป็นลายเส้นว่าโอเค รอยไอ้รสเปรี้ยวอ่ะมันสื่อถึงเส้นแนวไหนได้ สื่อถึงโอเคเป็นเส้นกลมเส้นตรงหรือเส้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องวาดออกมาอันนี้คือความยากที่เราแบบพบเจอในวันนี้คือแบบหัวแหงไปเลยอ่ะ แล้วเราก็ต้องวาดรูปแล้วต้องระบายสีละ เป็นสีอะไรเงี้ย ก็คือเอาง่ายๆศิลปะ คือที่เราเรียนอ่ะคือเขาจะมาประยุกต์ อย่างเช่นอาทิตย์หน้าเขาก็จะแบบว่า ให้นักเรียนออกแบบรูปแบบของผลิตภัณฑ์ที่เราจะต้องทำแต่คือสำหรับมศิลป์น่ะทุกสาขาต้องได้เรียนศิลปะเพราะฉะนั้น วิศวะศิลปะ หรือว่าสาขาใดก็ตามในศิในศิลปากรน่ะ ก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นศิลปะอยู่นะคะ ทุกคน ก็นั่นแหละทุกคน วันนี้ภาพอาจจะไม่ค่อยดีมาก แบตจะหมดด้วย เออใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวถ่ายแล้วก็แบบอาจจะได้ยินเสียงรถนู่นนี่นั่นนิดหน่อยก็ขออภัยด้วย แต่ก็คืออยากจะมาอัดเป็น vlog วันหนึ่งนะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้เราก็กลับบ้านแล้วนะทุกคน ขอบคุณนะคะที่รับชม บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ Ay Nine Story ด้วยนะคะ บ๊ายบาย